แจ้งข่าว แจ้งข่าว ธ.ก.ส.เตือนภัย เกษตรกร รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาท ระวัง SMS หลอกลวงให้โอนเงิน ขอข้อมูลส่วนตัว โปรดอย่าหลงเชื่อ จากกรณี ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เตรียมพร้อมโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท ร่วม 3 เดือน พฤษภาคมถึงกรกฎาคม ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน 10 ล้านราย วงเงินงบประมาณจำนวน 150,000 ล้านบาท โดยเริ่มทยอยโอนเงินให้กับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมาเป็นวันแรก ทั้งนี้ ธ.ก.ส.ได้เตือนภัยประชาชน กรณีมิจฉาชีพส่ง SMS ข้อความหลอกลวง ซึ่งทาง ธ.ก.ส.ไม่มีนโยบายดังกล่าว เช่น SMS แจ้งว่า ธ.ก.ส.โอนเงินผิด และให้ระบุให้โอนเงินคืนไปยังเลขบัญชีที่กำหนด SMS ขอหมายเลขบัตรประชาชน SMS ขอเลขที่บัญชีเงินฝากหรือรหัสบัตร ATM SMS ขอรหัส OTP ธ.ก.ส.จึงออกมาแจ้งเกษตรกรผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาโปรดระมัดระวัง SMS และข้อความหลอกลวง ซึ่ง ธ.ก.ส.ขอยืนยันว่าไม่มีนโยบายส่ง SMS เพื่อให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยา ให้กระทำการดังกล่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ